สามอาการผ้าเบรกหมดที่มือใหม่ต้องรู้หนึ่งทุกครั้งที่เหยียบเบรกมีเสียงดังอีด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 เหมือนมีเหล็กเสียดสีกันนะครับ เพราะว่าตัวผ้าเบรกจะมีตัวสลักตัวหนึ่งที่พอผ้าเบรกใกล้หมดจะทำไปถูกับจานเบรกให้เราสังเกตได้ว่าผ้าเบรกใกล้หมดครับสองครับน้ำมันเบรกลดต่ำลงนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นหันหน้าเข้ารถส่วนใหญ่จะอยู่ซ้ายมือนะครับกระปุกน้ำมันเบรกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมจะมีขีด max คือเต็มกับขีด min ที่อยู่ต่ำนะครับถ้าน้ำมันเบรกอยู่ลดต่ำลงนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าต่ำกว่าขีด min เมื่อไหร่ ก็ให้สันนิษฐานเบื้องต้นได้ว่าผ้าเบรกเริ่มใกล้หมดแล้วครับ สามแป้นเบรกลึกผิดปกตินะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหยียบเบรกนะครับ ทุกวันเคยลงแค่นิดเดียวแต่วันนี้รู้สึกว่าลงไปครึ่งหนึ่งหรือว่าเกินครึ่ง ให้ก็ให้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าเบรกอาจจะใกล้หมดหรือระบบเบรกเริ่มมีปัญหาแล้วครับ ถ้าพบเจอสามอาการที่ผมแจ้งมาเบื้องต้นนะครับ ให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อให้ทีมช่างตรวจเช็คด่วนเลยครับ หากทิ้งไว้นานๆอันตรายแล้วก็อาจจะหมดค่าใช้จ่ายเยอะด้วยนะครับ ผมฝากกันไว้ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติเข้ามาเป็นหายน้ำมันเครื่องที่ พี โอ ดี เราจะมีการถอดล้อ service ทั้งทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ระบบเบรกนะครับฝากไว้ด้วยครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับ พี โอ ดี Service mind ครับ